ทุกคนด้วยวันนี้กูอยู่กับเกม ไดโนเสาร์พกปืนนะที่กูให้ชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าแม่งไดโนเสาร์สมัยเนี้ยเขาไม่ได้ใช้เขี้ยวกันแล้วเว้ยไม่ได้ใช้เขี้ยวกรงเล็บเลยใช่ไหม สมัยเนี้ยเขาพกปืนกันแล้วเว้ย ที่กูบอกอย่างเงี้ยก็เพราะว่ามันพกปืนกันจริงๆเว้ย นี่เนี่ย กูจะยิง แม่งให้แบบนี้แหละ นี่เช็คก่อนถ้ามันว่ามันตายอ่ะ นั่นน่ะ ต้องเช็คให้เรียบร้อย มานี่ เสร็จเรียบร้อย มานี่ คือเกมนี้กูจะสอนเล่นว่า คือเกมนี้ไดโนเสาร์ก็สอนให้รู้ว่า ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เขี้ยว คำคมประจำตัว คำคมประจำตัว ก็คือไม่ต้องมีเขี้ยวก็ล่าได้เมื่อกูนั้นมีปืน มาดิ เย้ ไม่ต้องมีเขี้ยวก็ใช้ปืน ไอ้ด่านที่สอง จับไม่ได้นี่ขุด ด้วยปืนของกูเองเนี่ยแหละ สมัยนี้เขาไม่ได้เล่นปืนใหญ่กันแล้วเว้ย สมัยนี้เขาเล่นปืนกล แต่ก็คือ เร็ว มึงจะเล่นกูด้วยปืนใหญ่เลยนี่ เอาลูกกระสุน เสร็จเรียบร้อย ไม่ใช้เขี้ยวก็ได้ เล่นปืน สมัยนี้เขาเล่นปืนกันแล้วเว้ย สมัยเนี้ยไดโนเสาร์เขาเล่นปืนไม่ได้เล่นเขี้ยวกันแล้ว
ใครให้ปืน M4 Carbine กับผมได้บ้าง ใครให้ปืน M4 Carbine
ไอโฆษณาหานี่แหละกูกะว่าจะโหลดมาเล่นแต่แม่งก็ไม่ให้กูเล่น
ถ้าคุณหยุดตะโกนฉันจะให้คุณอันนึง
กูจะเล่นแมตช์แรกให้ผ่านก่อนเว้ย มานี่เลยคนแรก มึงยิงกูด้วยอาวุธปืนเลย นี่เอาไป ลูกตะกัว กูที่เพิ่งจะอาบมาใหม่ๆ กูเพิ่งจะไปเลี้ยงน้ำมนต์ แล้วก็มายิงมึงนี่แหละ ดูเช็คก่อนว่ามันตาย มานี่ ไปดูดิ โอ้โหโกดังเก่า เฮ้ยแล้วมันก็ผ่านเลย
เกมมือถือโปเกมอน 3D มาแล้ว สำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าคุณเป็นมือใหม่แนะนำให้ฝึกโปเกมอนเหล่านี้
เกมเฮียนี่แหละ
นอกจากโปเกมอนเริ่ม
มันนี่เลย อีกด่านเนี่ยกูต้องใช้เขี้ยวแท้ๆเลยเว้ย ก็กูจะทำเป็นสอง part เลย มานี่เลย ก็ยังรอดอยู่ก็ยังรอดอยู่ ถอยหลังก่อนไอ้มนุษย์นี่ไงมานี่ เราจะครบสักที ไปดูสิ มันอยู่ไหนวะไอ้คน เออไม่อะเออ กูชนะ I'm win.
Who are you? I don't know. Crap.
มันจะมีอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวรอ part 2เลย part แรก